สิ่งที่เราจะสอนวันนี้ก็นะครับจะเป็นเรื่องของอ่า Wi-Fi นะครับคือปกติแล้วเนี่ยนะครับเราใช้ อี เอส พี เนี่ยหรือว่า แปดสองหกหก อะไรพวกเนี้ยนะครับพระเอกที่สำคัญของมันเนี่ยในตอนที่มันออกมาใหม่ๆเนี่ยนะครับมันออกมาแก้ pain point เรื่องของการสื่อสารเนี่ยเดิมเนี่ยนะครับเวลาเราใช้ Arduino เนี่ยไอ้เจ้า Arduino board ทั่วไปเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราจะทำให้มันสามารถต่อ Wi-Fi ได้เนี่ยเราจะต้องไปบวกโมดูลพอไปบวกโมดูลปุ๊บเนี่ยนะครับก็ทำให้ cost ตรงนี้มันแพงขึ้นที่จะให้เป็น Wi-Fi เนี่ยมันก็จะมีราคาค่อนข้างสูง คราวนี้ อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ยออกแบบมาเพื่อนะครับให้โครงสร้างฮาร์ดแวร์ของ Wi-Fi เนี่ยมันพร้อมที่จะใช้งาน และก็มีพวกเขาเรียกว่าคำสั่ง library ต่างๆเนี่ยนะครับเสถียรสมบูรณ์ละนะครับอยู่ในเนี้ยนะครับสามารถที่จะใช้งาน Wi-Fi ได้ได้อย่างสะดวกสบาย คราวนี้วันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนว่าเราจะใช้งานไอ้เจ้า Wi-Fi เนี่ยนะครับเราใช้อย่างไรนะครับเอาให้มันง่ายบางทีเนี่ยนะครับเด็กนักศึกษาเนี่ยนักเรียนเนี่ยเวลาครูบอกว่าคุณลองไปเขียนโปรแกรมนะครับพัฒนานะครับตัว Wi-Fi ให้กับ อี เอส พี สามสิบสอง ดูว่าไปทำโปรโตคอลนะครับต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทำพวกระบบ Client นะครับ Server เอาไปทำพวกการสื่อสารผ่าน เอช ที ที พี หรือการสื่อสารผ่านพวก ที พี อะไรพวกนี้ครับ หรือแม้กระทั่งพวก ยู ดี พี พวกโปรโตคอลต่างๆเนี่ยนะครับที่เราไปทำ Client Server นะครับหรือว่าใช้โปรโตคอลใดๆเข้าไปเนี่ยจุดเริ่มต้นแรกเลยนะครับที่จะไปใช้งานไอ้ข้างหลังนี้ได้เนี่ยนะครับก่อนที่จะมา step ตรงนี้นะครับจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยนะครับคุณต้องต่อเชื่อมต่อ network ให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้น Wi-Fi มันจะเป็นจุดเริ่มต้นหลักในการนำเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยออกไปนะครับใช้งานโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าจะใช้งานนะครับ Wi-Fi บน อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ หนึ่ง เราต้องมี access point ใช่ไหมมี hotspot อะไรเงี้ยนะครับมีโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับที่จะทำให้สามารถที่จะเชื่อมต่อ แล้วพอมันเชื่อมต่อได้เสร็จเนี่ยคุณจะเอา device ตัวเนี้ยนะครับ pass ข้อมูลเนี่ยไปให้ cloud ไอ โอ ที ต่างๆเนี่ยอะไรก็ได้นะครับที่เราจะเรียนกัน มันก็จะมีขั้นตอนหลักๆอ่าเวลาเราจะใช้ library ของ Wi-Fi อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ยเราก็ไปทำการ include นะครับตัว Wi-Fi connection เข้ามาอ่า library Wi-Fi connection เข้ามาก่อน หลังจากนั้นก็นะครับทำการสร้างตัวแปรขึ้นมา สอง ตัวก็คือแปร เอส เอส ไอ ดี เอส เอส ไอ ดี คืออะไร เวลาเราปล่อย Wi-Fi ก็จะมีอ่าชื่อ Wi-Fi ใช่ไหมนะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่า เอส เอส ไอ ดี อ่าอีกตัวหนึ่งก็คือเราจะต้องมี password สร้างตัวแปรขึ้นมา สอง ตัวสำหรับเก็บข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็คือ เอส เอส ไอ ดี กับ password ของ access point ที่เราจะเชื่อมต่อ คราวนี้พระเอกมันเลย พระเอกสำคัญก็คือว่าเวลาเราสั่งการเชื่อมต่อเนี่ยเราใช้คำสั่งเดียวเลยครับ ชื่อว่า Wi-Fi นะ begin มาอีกแล้ว begin จะใช้กับทุกๆอย่างที่เป็นการ initialization นะอ่าก็เวลา begin นะครับ เราก็ begin ส่งข้อมูลที่เป็น my เอส เอส ไอ ดี ที่เราสร้างขึ้นก็คือตัวแปรตัวนี้ นะครับกับ password เข้าไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราผมจะมาสอนวิธีการสร้างตัวแปรสำหรับเก็บ S S I D นะครับกับ password ก่อน แล้วทีนี้เวลาสั่งเชื่อมต่อไปแล้วเนี่ยปัญหามันอยู่ที่ว่าเราสั่งเชื่อมต่อไปแล้วเนี่ยมัน connect ได้หรือไม่อ่าถ้ามัน connect ได้หรือไม่ได้เนี่ยเราจะมีคำสั่งตัวหนึ่งครับที่จะตรวจสอบได้ก็คือ Wi-Fi status นะครับ ตัวแรกที่คุณต้องรู้จักคือ Wi-Fi begin ใช่ไหมตัวที่ สอง คือ Wi-Fi status เอา status เนี่ยมาตรวจสอบเงื่อนไขการเชื่อมต่อ โดยวิธีการง่ายที่สุดคือเชื่อมต่อกับค่าคงที่ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า W L connected นะครับ W L connected เนี่ยมันจะเป็นพารามิเตอร์ตัวแปรตัวหนึ่ง ที่จะเอามาเทียบว่าผลของ status เนี่ยมันเท่ากันหรือไม่ มีการ connect กันหรือยังอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมาดูใน source code โปรแกรมกัน หลังจากเชื่อมต่อสำเร็จเนี่ยครับ คุณจะต้องรู้จักคำสั่งอีกตัวหนึ่ง ชื่อว่า Wi-Fi local I P ซึ่งสิ่งที่ได้มาก็จะได้ I P address ของ device ที่เชื่อมต่อไปที่วง network นั้น แสดงว่าวง network นั้นก็จะต้องสามารถที่จะจ่าย I P มาให้เราได้นะครับ ต้องเป็นโหมดที่ Auto D H C P ทำตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยนำข้อมูลที่ได้ของ I P เนี่ยมาใส่ที่ O L E D ที่เราต่อไว้ แล้วก็จะดำเนินการไปส่งข้อมูลเข้าหาเซิร์ฟเวอร์อะไรก็เรื่องของคุณละต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากคลิปเนี้ยนะครับ อาจารย์จะมาสอนอีกตัวหนึ่งเรื่องของ Client Server คุณจะได้เข้าใจระบบได้มากขึ้น เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเขียนโปรแกรมยังไง เพราะฉะนั้น new โปรแกรมขึ้นมาก่อน สิ่งที่เราจะทำก็คืออันนี้ เราก็จะมีจอนะครับ ทีนี้พอมีจอเนี่ยเราก็แสดงผลนู่นนี่นั่นได้ ก็แสดงผล I P ออกมาให้ได้ โอเคมาที่โปรแกรมของเรานะครับ ก็จะทำการ include เจ้า Wi-Fi h ขึ้นมาก่อน ให้เราไปเลือกบอร์ดให้ถูกต้องนะฮะ เป็น E S P สามสิบสอง dev module นะครับ แล้วก็ลอง compile ดูก่อนนะครับจะเซฟโปรแกรมตัวนี้ว่า first Wi-Fi connect อ่ารอ compile สักครู่หนึ่ง มันจะไฟล์มันครั้งแรกในการ compile มันก็จะใหญ่โตนิดนึงนะครับ ก็โอเคนะครับ ในเมื่อ compile สำเร็จนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร อ่ะ คราวนี้เวลาเรา connect Wi-Fi เนี่ย มัน connect ตำแหน่งไหน อันนี้สำคัญ เราวางการ connect เนี่ย บางทีเนี่ยเราไปวางผิดที่มันก็ไม่โอเค เนื่องจากว่าเวลาเราจะ connect Wi-Fi นะครับ คุณก็จะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า setup แล้วก็ฟังก์ชันที่ชื่อว่า loop เวลาเราเริ่ม start เริ่ม start ขึ้นมาปุ๊บนะครับ ก็มันจะทำงานฟังก์ชัน setup ใช่ไหม แล้วก็จะโดดไปทำงานฟังก์ชัน loop แต่ว่าต้องทำงานในฟังก์ชัน setup เสร็จก่อนใช่ไหมตามที่อธิบายในคลิปแรกๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะใช้งาน Wi-Fi เนี่ย เนื่องจากว่า Wi-Fi เนี่ยมันจะมีอ่า timer event ของมัน มันจะมี interrupt event ของมันอยู่แล้วนะครับ โดยมันจะสามารถที่จะให้เราเรียก calling ตัว Wi-Fi เนี่ยนะครับ ขึ้นมาได้เลยอ่าพอเรียก Wi-Fi ปุ๊บเนี่ยนะครับ เรียกใน setup ครั้งเดียวก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ค่อยนะครับ ให้มันเชื่อมต่อให้เสร็จแล้วก็ค่อยผ่านไปอย่างฟังก์ชัน loop ก็แสดงว่าในฟังก์ชัน Wi-Fi เนี่ยสามารถที่จะเรียกในฟังก์ชัน setup เพียงแค่ครั้งเดียวก็ได้หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ Wi-Fi ก็จะถูกต่อนะครับ ให้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับอ่าโอเค ทีนี้วิธีการเรียกใช้ Wi-Fi นะครับ ในสไลด์ผมบอกว่าให้ทำการ include ใช่ไหม wifi dot h ขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นสร้างตัวแปรที่ชื่อว่าอะไรนะครับ S S I D กับ my password เนี้ยการสร้างไอไอตัวแปรเนี่ยมันสร้างได้หลายวิธีนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีที่ผมจะนำเสนอนะครับ ก็เราจะใช้ตัวแปรปกติแล้วเวลาเราเก็บข้อมูลที่เป็นข้อความเนี่ยก็จะใช้ string ใช่ไหมตัวแปร string แบบนี้นะครับ แต่เนื่องจากว่าอันนี้มันเป็น character นะครับ เป็นข้อความอักขระ พอเป็นข้อความ character อักขระเนี่ย สมมุติว่าเราจะเก็บข้อความคำว่าอะไรดี char นะครับ แล้วก็ my จะตั้งชื่อว่า my underscore S S I D แบบนี้นะครับ เท่ากับ ข้อความแบบนี้ สมมติว่า wireless ผมชื่อว่า Laura Van นะครับอันนี้คือตัวแปรที่เก็บ S S I D ถูกไหมนะครับไอ้เจ้าตัวแปรที่เก็บ S S I D เนี่ยนะครับ มันจะถ้าคุณประกาศตัวแปรเป็น char เนี่ย มันจะเก็บข้อความที่เป็นอักขระได้แค่ตัวเดียวคือแบบนี้ อย่างเช่น รอ มันก็ได้แค่ตัว L อ่า นี่ทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ถ้าคุณเป็นเก็บข้อความที่มันเป็นยาวๆเนี่ย มันก็ต้องใช้ตัวแปรที่เป็น string นะครับ งั้นถ้าเป็น string เนี่ย เวลาเอาไปใช้งานเนี่ยนะครับ ส่งไปที่ฟังก์ชันมันอาจจะต้องเป็นไป cast เป็นเป็นอักขระอีกทีหนึ่งให้มันเสียเวลานะครับ ก็ถ้าคุณอยากจะเก็บตัวแปร char ที่เก็บเป็นข้อความได้แบบนี้นะครับ ก็ใช้วิธีนี้ครับ ใส่ pointer เข้าไปด้านหน้านะครับ pointer ตรงนี้ต้องเว้นวรรคจากตรงนี้แล้วก็แบบนี้นะครับ พอใส่ pointer ปั๊บเนี่ย pointer ตัวนี้นะครับ เราจะระบุว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปหลังจากนี้ ถ้าเปลี่ยนแปลงก็ต้องมาเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับอ่าเราก็ใช้วิธีนี้ครับนะครับ ใช้คำว่า constant การประกาศ constant นะครับที่นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ constant char pointer ของ myssid มันจะเก็บมันจะชี้ข้อข้อมูลทั้งหมดเนี้ยนะครับให้เราตอนที่เราเรียกใช้งาน ดังนั้นเนี่ยถ้าเราประกาศ password ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น my พี ดับเบิลยู ดี แล้วกันนะครับ password สมมติว่าเป็นเบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า สาม อ่ะสมมุติว่าประกาศ password ขึ้นมากับ Wi-Fi นี้เสร็จแล้วนะครับ เวลาเรานำไปใช้งานเนี่ยนะครับ เราก็ เรียกนะครับจำได้ไหมตอนที่ อ่าเราบอกว่าให้ใช้คำสั่งที่ชื่อว่า wifi.begin ใช่ไหม ก็เรียกเลยครับ wifi.begin อ่าพอ .begin นะครับ คุณก็ส่งตัวแปรตัวนี้มาได้เลยนะครับ ก็คือ my S S I D กับ my password งั้นต่อไปถ้าคุณเปลี่ยนเป็น S เปลี่ยน S S I D เปลี่ยน password เนี่ย คุณก็ไปเปลี่ยนแค่ตรงจุดนี้นะครับ มันก็จะเรียบร้อยนะครับ โอเค คราวนี้นะครับ ถัดไปนะครับ เขาบอกว่าจริงๆ ถ้าคุณ compile แล้วคุณอัปโหลดลงไปในบอร์ดเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้ก็คือคุณก็จะได้อ่าอะไรนะ การเชื่อมต่อแต่เราไม่รู้ว่าเชื่อมต่อได้หรือไม่ได้ถูกไหมฮะ อืม พอรู้ว่าเชื่อมต่อได้หรือไม่ได้เนี่ย นะครับ เราก็ต้องใช้วิธีการ debug ครับ ก็เปิด serial monitor ขึ้นมาครับ serial dot begin เหมือนเดิมนะครับ ไอเซล serial dot begin นะครับ ก็ จะทำการส่งข้อมูลออกไปนะครับ เดี๋ยวจะมีการส่งข้อความออกไปว่ามันเชื่อมต่อได้หรือไม่ได้เนี่ย โดยเช็คจาก คำสั่งที่ชื่อว่า wifi status อ่า wifi status เนี่ยนะครับ มันก็จะ return งั้นถ้าคุณไปหาฟังก์ชันเนี่ยใน Google นะครับ เดี๋ยวผมจะไปพาไปดู แป๊บหนึ่ง wifi status เนี่ย ถ้าเราพาไปดู คำสั่ง wifi status เนี่ยมันก็จะคืนผลลัพธ์ออกมานะครับว่า ผลลัพธ์ที่ได้ นะครับเป็นสถานะนี้สถานะนี้สถานะนี้หรือสถานะอะไรก็แล้วแต่นะครับพอคืนมาปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็สามารถเอาคำสั่งพวกนี้ไปตรวจสอบได้ครับอ่าผมก็เลยบอกว่างั้นผมก็เอา keyword ตรงนี้ไปตรวจสอบเลย นะครับเนี่ยเวลาเรียนเราบางทีเราไม่ต้องไปท่องโค้ดมาทั้งหมดก็ได้นะครับ เราก็เอาตรงนี้ครับมาลองตรวจสอบดู และตรวจสอบด้วยเงื่อนไขอะไรล่ะ เงื่อนไขที่มันสามารถที่จะ ทำให้กรณีที่มันเชื่อมต่อไม่ได้มันกลับมันรอเวลาในการเชื่อมต่อนะครับได้ด้วยงั้น เราลองดูแบบนี้ ถ้าเราใช้วิธีการ compare กันแบบนี้ ดับเบิลยู แอล underscore connect connect แบบนี้นะ ted ด้วย ถ้า Wi-Fi status เท่ากับเท่ากับ ดับเบิลยู แอล connect อื เท่ากับเท่ากับ มันจะตรวจสอบยากไหม เท่ากับเท่ากับก็ต้องรอจนมัน connect ได้ใช่ไหมมันถึงจะจะเข้าเงื่อนไขเป็นจริงอะไรเงี้ยเราก็ใช้วิธีนี้ครับ ไม่เท่ากับอ่า เราจะทำแบบนี้ครับว่า ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ ไม่เท่ากันก็คือมันยังไม่ connect นั่นเอง ก็ใช้คำสั่งให้มันวน loop รอครับ อ่าเห็นไหม condition มันก็จะอยู่ด้านในนี้ อยู่ด้านในวงเล็บเนี้ยนะครับ พอมันวน loop รอนะครับ ทุกท่านก็ ใช้วิธีนี้ครับ ถ้ามันยังไม่ connect เราก็ print ข้อความไป serial print ผม print แบบไม่ขึ้นบรรทัดใหม่ละกัน ให้มันเห็น เห็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง อย่างยกตัวอย่างเช่น เราทำแบบนี้นะครับ เป็นรูป เป็นรูปอะไรนะ คล้ายๆเป็นหมวกอะนะครับ แล้วก็เว้นวรรคให้มันเห็น status ว่าโอเค มันยังไม่ไม่มีการเชื่อมต่ออะไรนะ ใส่เครื่องหมายตกกระจายไปด้วยอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เว้นวรรคนิดนึงนะครับ ให้มันรู้ว่ามัน wait รออยู่อ่า มันก็จะ wait รอต่อไปเรื่อยๆ ทีนี้การ wait รอเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณวน loop แบบนี้มันจะเร็วมาก มันเร็วจนแบบเออ ซี พี ยู มันก็ไม่มีเวลาไปทำอะไรใช่ไหม การเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็อาจจะล่มได้นะครับ ดังนั้นก็ delay นิดหนึ่ง delay เป็น millisec ก็ได้สักประมาณครึ่งวินาที การ delay อย่างนี้ก็ดีอย่างหนึ่งครับ ตอนที่ Wi-Fi มันสั่ง connect ปึ้งนะครับ ตัว Wi-Fi มันก็จะไปสแกนครับว่ามันเจอไหม ถ้าเจอปุ๊บมันก็ทำการ login authen อะไรเข้าไปใช่ไหม ในระหว่างที่มันมันหาไม่เจอเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยเราเบรกไว้ก่อน เราเบรกไว้เพื่อ ให้การเช็ค status ตรงเนี้ยนะครับ เป็นผลสำเร็จนะครับ ว่าเมื่อไหร่ที่มันเท่ากันเนี่ย นะครับ มันก็จะหลุดออกจาก loop ผ่านไปเลย แต่ถ้ามันยังไม่เท่ากันใช่ไหม มันก็ยังวนติดอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีข้อความออกมา อ่า นะครับ อ่า แล้วพอมันหลุดออกมาเราก็จะ serial print อีกทีหนึ่ง print ln นะครับ แบบนี้ คือจะขึ้นบรรทัดใหม่กันนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อัปโหลดดูครับ คอมพิวเตอร์ของผมต่ออยู่กับคอมแปดโอเค ทำการอัปโหลดนะฮะ วันนี้เช้านิดนึงนะครับ เพราะว่านะครับ เราติดภารกิจอะไรบางอย่างก็เลย นะครับ มาไลฟ์ให้ตอนเช้านะครับ เป็นการ ไม่ทิ้งท่านผู้ฟังนะครับ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ จริงๆผม เอาอะไรที่มันสอนง่ายๆแหละครับ มาให้พวกเราได้ดูนะครับ อ่าผมตัดสลับมาที่ตรงจุดนี้ตรงจุดนี้ นะครับ ผมก็ อันนี้ที่จอเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเนาะตอนนี้สมมุติว่า ผม reset บอร์ดใหม่แล้วกันนะครับ โดยถอดตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ จอมันก็จะไม่มีอะไรถูกปะเพราะว่าเราไม่ได้เขียนโปรแกรมจัดการจอตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็เปิด Serial Monitor ขึ้นมาครับ แล้วก็กด Reset หนึ่งครั้ง ไอ้บอร์ดเขียวนี้ปุ่ม Reset มันก็จะอยู่ที่ตรงนี้ครับ เนี่ยปุ่ม Reset นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูสลับจอตรงนี้ครับปุ๊บ ถ้าเรากด Reset ใช่ไหม กด Reset ปุ๊บ เห็นไหม แสดงว่ามันส่งตรงนี้มาหนึ่งครั้ง แสดงว่าหลังจากนั้นอ่ะมันไม่ส่งแล้ว แสดงมันต่อได้ใช่ไหมมันต่อข้อมูลได้พอต่อได้เราก็ไม่รู้อีกอยู่ดีครับว่ามันต่อได้จริงหรือเปล่ามันต่อเร็วมากเลยนะครับ ก็ใช้วิธีการตกแต่งให้มันนิดนึง ที่อาจารย์บอกว่า ถ้าเราสามารถที่จะเชื่อมต่อได้เราก็ใช้ Wi-Fi นะครับ ดึงคำสั่ง local ไอ พี ออกมา มันก็จะได้ ไอ พี ที่เราเตอร์จ่ายให้เรานะฮะ ก็ใช้คำสั่งที่ชื่อว่า serial dot print แล้วกันนะครับ ผมก็จะ print ข้อความก่อนว่า ไอ พี address ของเราคืออะไรอ่านะครับ ก็ใช้คำสั่ง serial dot print และขึ้นบรรทัดใหม่โดยการส่งคำสั่งที่ชื่อว่า Wi-Fi ครับ แบบนี้ object มันเนาะ แล้วก็ใช้คำสั่ง local ไอ พี นะครับ อ่าแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคุณก็จะเห็นว่ามันเป็น ไอ พี อะไรนะครับ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่นิดนึง ปุ๊บ นะในลูปยังไม่ทำอะไรนะครับ ผมก็จะทำการอัปโหลด ข้อมูลตรงนี้เข้าไปก่อน อ่า reset แล้วนะครับ ผมก็จะ อ่า โอเค ผมจะกด reset ใหม่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งเคลียร์ตรงนี้ก่อน เปิดที่ เก้าพันหกร้อย เนาะนะครับ แล้วก็กด reset ปุ๊บ เห็นไหมฮะ มันต่อเร็วมากเลย ถ้าสมมุติว่าผม ลดระยะเวลาตรงนี้ลงมาอีก อย่างเช่น หนึ่งร้อยเนี่ย มันอาจจะวิ่งปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดได้ สามที สี่ที อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ได้ ไอ พี ออกมา อันนี้เราอยากจะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับ มันต่ออะไรนะเขาเรียกต่อ Wi-Fi ชื่ออะไรอะไรเงี้ยนะครับ คุณก็จะสามารถใช้ วิธีการส่ง ตรงเนี้ยมาแสดงผลออกก็ได้นะฮะ โดย เราจะแสดงตรงไหนดี เอาตรงนี้ละกัน ก่อนที่มันจะหลังจากที่มัน connect เนี่ยนะครับ จะได้รู้ว่าตอนนี้เรากำลังต่อ Wi-Fi ชื่ออะไร ก็ใช้คำสั่ง serial dot print เหมือนเดิมนะครับ print แล้วก็จะใส่ข้อความว่า connect นะครับ connect ไปที่ไหน นะ พวกเราสามารถบวกข้อความแบบนี้ได้นะครับ บวกข้อความเป็น my S S I D นะครับ โอเค แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ลองการ cast แบบนี้ก็คือผมจะแปลง อ่า character เป็น string นะครับ แล้วก็เอามาต่อตรงนี้นะครับทำการอัปโหลดดูนะครับอ่าเขาจะบอกว่า connect to LoRaWAN ใช่ไหม แล้วก็ได้ ไอ พี อันเนี้ยนะครับ โอเคนะครับงั้นสำหรับคลิปเนี้ยนะครับ ผมก็จะสอนแค่การต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ งั้น งั้น เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปในการ เดี๋ยววันนี้จะมาจัดการต่อให้ก็คือจะมาพลอตข้อมูลต่างๆ ลงบนจอนะครับรวมทั้ง ไอ พี ต่างๆเนี่ยนะครับ ที่ค้างกันอยู่นะครับ ก็คือจะเอา ไอ พี เนี่ยมาพลอตบนจอยังไงนะครับ เดี๋ยวพบกันในสตรีมมิ่งหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีครับตอนเช้านะครับทำให้รู้จักการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ สรุปว่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi หนึ่ง คุณต้อง include นะครับ อี เอส พี สามสิบสอง เข้ามาก่อนก็คือ library ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็สร้างตัวแปรนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง Wi-Fi begin แล้วก็ตรวจสอบด้วย status เนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ดึงคำสั่ง Wi-Fi local ไอ พี ขึ้นมานะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะนำข้อมูลเนี่ยมาแสดง แอล อี ดี นะครับ โอเคนะครับ พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ